ครับสวัสดีครับก็พบกับช่องต้นไม้na Baan นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารู้จักกับต้นฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิ้ลมาร์คด่างนะครับเป็นต้นไม้ที่สวยแล้วครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ผมจับมาดูก็รากเนี่ยทะลุกระถางเรียบร้อยแล้ว ต้นนี้ก็สมควรแล้วที่จะให้ ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับเราก็มาดูความสมบูรณ์ของต้นไม้นี้ก่อนนะครับ ต้นไม้ฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิ้ลมาร์คนี่มีความพิเศษอย่างนึงที่ผมชอบมากเลยคือใบเขาสวยนะครับเป็นใบลายด่างแล้วก็ที่สำคัญราคาจับต้องง่ายครับ แล้วก็โรคแมลงนั้นไม่ค่อยมีโตง่ายเลี้ยงง่ายดีนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยครับที่ผมจะแนะนำ สวยนะครับตั้งในบ้านในร่มก็ได้ครับ ทีนี้เราไปดูวัสดุปลูกกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นวัสดุปลูกนะครับที่ผมเหลือไว้เมื่อรอบที่แล้วนะผมก็จะเอามาผสมด้วยเลย ผมก็ใช้กาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ แช่น้ำไว้สัก2คืน ก็เน้น วัสดุให้โปร่งนะครับเป็นกาบมะพร้าวสับเล็กแล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับผมก็จะใช้ เปลือกถั่วลิสงนะครับตากแห้ง แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็มูลไส้เดือนผสมลงไปด้วย จากนั้นก็เป็นใบก้ามปูหมักนะครับเป็นใบก้ามปูหมักแห้งนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยหมัก ปุ๋ยมูลวัวแบบหมักแห้งเอาไว้นะครับ แล้วก็เติมไปด้วย ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็ดินผสมดินผสมก็คือดินปลูกแหละครับ ดินนี้เขาขายตามร้านต้นไม้ทั่วไปเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะมาผสมปนเปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ผมก็จะโรยสตาร์เกิลจีลงไปด้วยเพื่อป้องกันแมลงในดินนะครับ ก็ผสมคลุกเคล้ากันให้ทั่ว ครับอันนี้ก็เป็นส่วนผสมของดินเราก็จะเน้นความโปร่งนะครับน่าเป็นไงร่วนซุยเลยนะครับ พยายามจะไม่ให้น้ำเนี่ยอุ้มมากเพราะเดี๋ยวมันจะรากเน่าง่ายๆผมใช้โปร่งไว้ก่อน ลักษณะวัสดุปลูกก็ประมาณนี้ แล้วผมก็จะลองด้วยพอดีผมมีเหลือนะครับเป็น หินภูเขาไฟนะครับเป็นหินภูเขาไฟไว้รองก้นพอดีเหลือเล็กน้อยผมก็เลยเอามาใช้ซะเลย รองก้นไปเล็กน้อยแล้วก็ใช้กาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำ รองลงไปอีกชั้นหนึ่งจากนั้นก็เอาวัสดุปลูก ที่ผม เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับโรยไปแล้วก็ โรยสตาร์เกิลจีไปเล็กน้อยนะครับป้องกันแมลงหลังจากนั้นก็ใส่วัสดุปลูกที่เราผสมลงไปเลย แล้วก็โรยปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะครับ สูตร 13-13 นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับน้องเบอร์เบิ้ลมาร์คของเรานะครับ ดูกระถางครับก็มีรากเนี่ยทะลุกระถางแล้วนะครับ ผมก็เลยจัดการเปลี่ยนซะเลยดีกว่าถึงว่ามันจะยังไม่ทะลุกระถางเยอะก็เถอะ นี่ดูรากน้องเขาก็เป็นไงโอ้โห คือมันขดตามกระถางหมดแน่นแล้วนะครับอย่างนี้ผมว่าสมควรแล้วดีแล้วล่ะที่ผมก็ดึงออกมาเปลี่ยน ทีนี้เราก็ วางน้องลงไปตรงกลางเลยนะครับ เราจะไม่อันนี้เราจะไม่เอาดินเก่าเขาออกนะ พอดีกระถางก็คือมีความพอดีคือกำลังพอดีเลยสามารถใส่วัสดุ ปลูกลงไปในข้างๆได้เลยนะครับ นะเห็นไหมเราจะเห็นพอวางไปเสร็จเราก็จะมีช่องว่างข้างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเติมนะครับ กะว่า ขอบกระถางอย่าให้ล้นมากนะครับก็คือให้อยู่ประมาณสัก1นิ้วนะครับกำลังดีเลย แล้วเราก็เติมวัสดุปลูกลงไปนะครับที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ค่อยๆเติมด้านข้างนะครับ ค่อยๆเติมไปแล้วก็พยายามทำให้อยู่ตรงกลางนะครับให้อยู่ตรง center มันจะได้เพื่อความสวยงาม นี่ เนี่ยเราก็เติมมาจนใกล้จะเต็มแล้ว ผมว่าตอนนี้ผม เอาวัสดุปลูกมาผสมนี่ก็ พอดีเลยพอดีเลยครับไม่น่าเหลือเลย พอดีเลยครับ นี่ก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูนะครับอันนี้วัสดุปลูกที่เรา ปรุงแต่งให้เขาใหม่นะครับนี่เป็นไงล่ะ น้องน่าจะชอบนะครับแบบนี้ เน้นความโปร่ง เนี่ยเสร็จแล้วสวยงามง่ายไหมครับ ใครๆก็ทำได้เนี่ย ไม่ยากเลย และน้องก็เลี้ยงง่ายด้วย จากนั้นเราก็จะโรยปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสลงไปบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราโรยในดินแล้วอันนี้ก็โรยบนหน้าดินเพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับดินนะครับ โรยลงไปประมาณ2หยิบมือเนี่ยนะครับไม่เยอะมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ สดสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เรามาดูการเจริญเติบโตอีกว่าอีกสักประมาณสักเดือนหรือ2เดือนเนี่ย รากของน้องเนี่ยจะทะลุกระถางอีกหรือเปล่าอันนี้คือมัน ต้นเนี่ยต้นน้องนี่เขาแบ่งได้เลยนะครับแบ่งเอาไปปลูกได้แต่ผมก็ ยังไม่อยากแบ่งนะครับอยากเลี้ยงเป็นฟอร์มกอไว้ก่อนดูมันสวยดียังไม่อยากแบ่งตอนนี้ ครับสำหรับวันนี้ต้นไม้หน้าบ้านก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ